10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะบ้าน Dwarf Dormouse Thailand นะคะก็นำเจ้ากระรอกจิ๋วนะคะหรือว่าดอร์เม้าส์นะคะหรือว่าชื่อเป็นทางการก็ African Pygmy นะคะ ที่มีความเป็น special นะคะที่มีตัวขาวนะคะสีขาวมากกว่าสีดำบนตัวนะคะ กลุ่มนี้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่นะคะบ้าน Dwarf Dormouse Thailand เนี่ยก็พัฒนาสายพันธุ์มาเรื่อยๆนะคะเริ่มจาก ขาวนิดนึงนะคะจนมาถึงขาวเยอะขาวมากนะคะก็พัฒนาไปเรื่อยๆค่ะนะคะพัฒนาให้พยายามให้มันมีสีขาวบนตัวค่ะค่อนข้างที่จะเยอะกว่าสีดำนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจที่ทางบ้าน Dwarf Dormouse นะคะสามารถพัฒนาสายพันธุ์ตัวนี้ขึ้นมาได้นะคะเจ้าตัวนี้เนี่ยจะชื่อว่าเจ้าสำลีนะคะ เป็นความภาคภูมิใจของบ้านเลยเพราะว่าเป็นตัวแรกที่เราสามารถพัฒนาให้มันมีสีขาวนะคะมีความด่างมีความเป็น special มากกว่าตัวอื่นนะคะ ที่เรายังคงที่จะต้องพัฒนาสายพันธุ์กันต่อเนื่องก็คือว่าในส่วนของตัวหางนะคะวันนี้เราก็ยังจะพัฒนานะคะให้หางเขาเนี่ยเป็นหางขาว 100% แล้วก็ ก็ยังหวังนะคะที่จะพัฒนาสายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะคะให้สีขาวบนตัวเนี่ยนะคะมีมากกว่าสีดำนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะติดตามนะคะที่เราจะเข้ามาอัปเดตให้เรื่อยๆนะคะกับบ้าน Dwarf Dormouse จักรเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญค่ะที่เราควรที่จะต้องมีนะคะในกล่องเลี้ยงของน้องเพราะว่ามันจะช่วยทำให้น้องนะคะไม่เครียดนะคะเวลาถ้าน้องเครียดมากๆเนี่ยน้องจะมา ต้องการพื้นที่วิ่งเล่นนะคะอย่างน้อยเนี่ยถ้าเกิดว่าเราติดจักรนะคะมันก็สามารถช่วยให้น้องเนี่ยคลายเครียดได้นะคะแล้วก็วิธีการนะคะที่เราจะสามารถจับน้องขึ้นมาเล่นนะคะแบบไม่ให้กระทบกระเทือนนะคะกับเขามากเกินไปก็คือพยายามนะคะใช้มือจับนะคะเพื่อสร้างความคุ้นชินกับเขานะคะให้เขามีความรู้สึกว่าเราจับขึ้นมาแล้วมันปลอดภัยนะคะ วิธีการก็ไม่ได้ยากเลยค่ะถ้าเกิดว่าวันนี้เราเล่นกับน้องบ่อยๆนะคะก็พยายามกุมเขาค่ะจับเขาขึ้นมาแล้วก็พยายามกุมเขาให้อยู่ในมือนะคะมันก็สามารถช่วยได้อีกทางหนึ่งที่จะทำให้เขาเนี่ยไม่กัดแล้วก็จะมีความรู้สึกว่าปลอดภัยแล้วเขาก็จะไม่กลัวเราค่ะในการจับครั้งต่อไป
Wow!